สวัสดีครับ
ขอเคลียร์เส้นทางหน่อย
วันนี้ผมพามาดูมะยมนะครับ
จะปล่อยใจด้วยกัน
ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินเปรี้ยวมากๆนะ
ต่อให้พบเจอดิน
กินตลอด
แค่ไหน
มะม่วงมะยมอะไรก็แล้ว แต่นะครับ ที่มันเปรี้ยวเนี่ย ชอบกินนะ จิ้มน้ำพริกแห้งบ้างเปียกบ้างปลาหวานบ้าง
มุ่งมั่นสู่เส้น
ส่วนใหญ่ก็เป็นสูตรเองนะ ปีนี้มะยมดกนะครับ ดกมากด้วยนะครับ นี่
รับมัน
เดี๋ยวคงต้องดองไว้นะกินคงไม่ทันนะ นะสำหรับ มะยมนะครับแล้วดองแล้วผมก็จะตัดออกนะกิ่งนี้เพราะมันโน้มเข้าบ้าน นะครับ มันจะทำให้ต้นมะม่วงไม่ขึ้น นะ ดูนะครับเนี่ย แต่ แค่มะยมเนี่ยมันไม่ แปลกเท่าไหร่นะผมเอามาดูเนี่ย สำคัญคือเนี่ยมันออกแค่กิ่งเดียวนะ เนี่ยมันออก เห็นไหมครับ ต้นมันจะเป็น ผมตัดให้มันแตกออกหลายๆกิ่งนะ มันออกเฉพาะกิ่งนี้ครับเนี่ย กิ่งนี้กิ่งเดียวเลย กิ่งใหญ่อยู่แต่ว่านะ แปลกใจทางอื่นไม่ออก ไม่ติดด้วยนะครับ เออติดบ้างลูกสองลูก เนี่ย มีสองลูก อืมมันก็แปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้า ต้นมะยมออกมันน่าจะออกทั้งหมดนะแต่นี่ ออกกิ่งเดียว นะครับ ประหลาดนะครับประหลาดถือว่าประหลาด เอ่ออาจจะมีท่านผู้รู้ นะแนะนำก็ได้นะครับว่ามันเพราะอะไร ถ้าใครหาคำตอบได้ก็ถือว่าเป็นความรู้แชร์กันไป นะครับ ในการสันนิษฐานของผมผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ทางเนี้ย เห็นไหมครับ เป็นที่ที่ผมปลูก ผักปลูกอะไรมาก่อน ผมใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายปุ๋ยคอกแกลบดำสารพัดเลย แต่ทางโน้นเป็น รอยต่อของ ที่นะครับ เป็นเนินลงไป นะครับมันก็เลย ไม่มีอาหาร ทางนี้จะเต็มไปด้วยธาตุอาหาร นะรากมันมาหากินทางนี้ และกิ่งที่อยู่ทางด้านนี้ มันก็เลย รับเต็มๆเลยนะครับกิ่งนั้นไม่ค่อยได้มีธาตุอาหารมันก็เลย ไม่ได้ผลผลิตนะ อันนี้แค่สันนิษฐานนะครับ จะเป็นยังไงถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ไม่รอรับไม่รองรับนะครับ ไม่รับรอง แต่คิดว่า น่าใช่แหละนะครับ นะ ถือว่าเรามาหาความรู้ด้วยกันนะครับ ในความคาดคะเนผมเป็นอย่างนี้ อ่า มะยมนะครับขอให้ปลูก ได้กินแน่นอนนะครับ แต่มะยมมันก็มีเพศผู้เพศเมียนะ นะถ้าเพศเมียมันก็ออกลูก ถ้าเจอปลูกไปแล้วไปเจอเพศผู้ไม่ออกลูกจริงๆนะครับ สี่ห้าปีก็ไม่ออก อันนี้ผมปลูกปีที่สามนะครับ นี่ออกลูกกินแล้วนะ เคยปลูกครั้งหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งไม่ออกเลย ความจริงต้นนี้ออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่ากินไม่ได้นะมัน ออกมาเป็นลูกเล็กๆแล้วก็หล่นหมดเลย นะอีกต้นหนึ่งผมทิ้งตัดทิ้งไปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะครับมัน มันไม่ออกลูก นะ ในตอนนี้เริ่มร่วงแล้วนะครับ เริ่มร่วงติดดินแล้ว แสดงว่าผมก็ต้องเริ่มเก็บได้แล้วนะครับ อ่า ถ้าเราปลูกเราก็มีกินนะครับ อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะ ตามแบบฉบับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ดีกว่าเราไม่หาซื้อเอานะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นการทำการดองนะ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เราเคลียร์เส้นทางหน่อย จะปล่อยใจด้วยกัน